สวัสดีวันศุกร์ที่ 11 นะ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงช่างชาติมานาน ช่างชาติบอกแล้ว เดี๋ยวช่างชาติจะปรากฏตัวให้เห็นนะ <laughs> แต่ถ้าไปเจอที่ตลาดไม่ต้องมาทัก <laughs> เพราะช่างชาติไม่เคยลงจากรถ <laughs> หายเขาไม่ใช่หรอก มาเข้าเรื่องดีกว่าเนาะ ตอนนี้ช่างชาติ <coughs> มีอะไรจะมาบอก FC นะ FC ที่ติดตามช่างชาตินะ รู้สึกว่าช่างชาติทำคลิปมาปีกว่านะ แล้วก็ดีใจนะฟันหักหมดแล้วก็ไม่ต้องไปมองฟันนะ มองแววตาแล้วกัน <laughs> ยักคิ้วให้ดูก็ได้ ยักสองคิ้วคิ้วเดียว <laughs> มันยักมั่ว มา ช่างชาติวันนี้วันศุกร์ที่ 11 <coughs> ช่างชาติได้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ FC บางอย่างนะ นี่คืออะไร เดี๋ยวหันหัวถูกเปล่าวะเนี่ย เนี่ย นะ ถ้าคนทำช่องทำ YouTube ก็ต้องรู้ว่านี่คืออะไร ช่างชาติรอมานานแล้ว <laughs> บางทีรอจนเครียด รอจนบอกอะไรวะเนี่ย แบบทำไปก็เครียดไปมันจะได้อะไรวะก็ได้อะไรก็ทำไปเรื่อยใจเย็นบางคนท้อ อย่าท้อนะ ขยันทำนะ แล้วก็ยอมรับคำคอมเมนต์ที่ FC คอมเมนต์มานะ แค่นั้นแหละ แรกๆช่างชาติก็ไม่ไหวเหมือนกันนะใครคอมเมนต์มาเดี๋ยวโดนตะม่อง <laughs> นี่คือการพูดเล่นนะรักหยอกหยอกเล่นมา ตอนนี้ช่างชาติได้แล้ว แต่จะแกะไหมแกะดูไหมแกะไหมช่างชาติก็ไม่เคยเห็นนะเกิดมาเพิ่งเคยทำ YouTube นะทำช่องอะนะทำจนผ่านนะ ตอนนี้ดูหน้าช่างชาติไว้ก่อนละกันว่านี่วันศุกร์ไงวันศุกร์ก็คือวันที่ว่าโอ้สุขจริงสุขใจสุขจริงนะมากิ่งทอง <laughs> เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเลยมาเข้าเรื่องดีกว่านะถ้าเข้าเรื่องก็คือช่างชาติบอกว่าเนอะเดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในนะแต่ตอนนี้ยังไม่แกะหรอกมือเดียวแกะไม่ได้ มาดูงานดีกว่าเดี๋ยวช่างชาติเข้างานแล้ว เดี๋ยวช่างชาติทำการถอดตัวนี้นะก็ใช้วิธีเดิมที่ใครติดตามเนาะเนี่ยวิธีนี้นะแต่ช่างชาติก็จะไม่ทำคลิปยาวเพราะว่าเมื่อกี้ตั้งคลิปไว้เครื่องตัดหญ้านะล้างขบูนะอย่างละเอียดเลยความยาวเกือบ30 นาทีโหลดไม่ได้นะเพราะว่าโทรศัพท์ช่างชาติก็คือบอกแรมมันน้อยอะเนาะเดี๋ยวช่างชาติจะซื้อแรมใหม่แล้วก็ ถ้าผ่านกดแล้วผ่านอะไรแล้วมีรหัสมาให้แล้วเดี๋ยวช่างชาติเปิดดูแล้วแต่ไม่สามารถให้ FC ดูได้เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้เผยแพร่ให้ใครดูนะ แต่ให้รู้แล้วกันว่าช่างชาติได้แล้วมายิงดีกว่า <laughs> เดี๋ยวยาวเดี๋ยวโหลดไม่ได้เนี่ย ก็อันนี้เก้าอี้ที่หักกันนะเนี่ยมันขานั่งเนี่ยนะเอามาใส่นี่ไงนะมีอะไรก็ใช้ไปเนี่ย อันนี้ออกคือเข้าเข้าคือออกนะบีบเลยปูด นี่ออกคือเข้าเข้าคือออกนะนี่ออกนี่ออกนะออกมาคือเข้านะเข้าคือออกนะ เนี่ยเห็นไหม ออกคือเข้าเข้าคือออกนะ <coughs> ถ้าเราบีบออกแล้วไม่ออกหรอกมันยิ่งแน่น บีบเข้าคือออกเลยนะช่างชาติก็ทำให้ดูเฉยหรอกมา จัดหนักจัดเต็มมานะเดี๋ยวช่างชาติก็จะเข้าระบบนะระบบคือการทำงานช่างชาติก็จะ มีระบบที่แน่นกว่าเดิม เพราะช่างชาติผ่านกฎแล้วมีรายได้แล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะเราอยู่กับช่องเขานะ ไม่ใช่ว่าทำเป็นเล่นเนาะเมื่อก่อนช่างชาติเล่นนะ <laughs> ก็ทำไปเล่นไปกันนะพอผ่านปุ๊บเล่นไม่ได้แล้วนะช่างชาติบอกให้เนอะเพราะว่าเรา <coughs> เข้ากับช่องเขาแล้วเนาะเราก็ต้องผูกกับช่องเขาเขาก็มีรายได้ให้เรานะเราคงไม่เล่นแล้วล่ะ ช่างชาติก็บอกกันเนอะเนี่ยดูนะนี่ก็เฟืองนะที่ช่างชาติได้มานะ เอาอยู่ไหนอ่ะอยู่นู่นแหละเขาให้มาเป็นชุดช่างชาติก็ใส่เป็นชุดเลยนะ
เอง
อะไร
เขาไปรู้ไขกันเขาไปรู้ไขกันในธนาคารเด็กประสงค์น่ะเองมีบัตรอะไรอะ
ไม่มีอะไรอย่าง
บัตรอะไรที่
มีบัตรคนจนไอ้คนรวย
คนรวยไปเอาไขดูบัตรอาคารเด็กประสงค์นะพี่หวานไปกดนะเผื่อได้เองได้มั่งอะไรอย่าง
เฮ้ยเขาจะให้หน้าต่างแล้วเขาให้ไหมเนี่ย
นู่นน่ะที่เขาได้น่ะคนที่เขาได้น่ะ
เดี๋ยวบอก
พาไปดู
ไม่เขาไม่สบายด้วย
ฮะ
ไม่สบาย ไม่สบายนอนเนี่ย
แล้วเขาจะไปได้มั้ง
ไม่รู้เดี๋ยวคุยกันก่อน
เออทำงานนี้พาไปหน่อย
ถ้ามีบัตรได้เลยใช่ไหม
ได้
โอเค
เผื่อได้ไขสักแผงอะ
ก็ใช่เอง
ซื้อไขว่าไว้กิน พี่หวานน่ะเราเคยได้ยิน
นี่ช่างชาติก็ทำการเนี่ยนะ ตอนนี้ปั๊มก็ดังนะ เนี่ยก็อย่างที่ให้ดูเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเลยอันนี้ก็เก็บไว้เป็นสำรองเนาะก็ให้มาเป็นชุดเลยเนาะเป็นชุดช่างชาติก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนะ เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกนะ ถอดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวช่างชาติถอยดูนะเดี๋ยวคลิปยาวตอนนี้ปั๊มก็ดังด้วยเนาะช่างชาติก็ยังไม่ซื้อใหม่เลยนะ ให้ช่างชาติผ่านทุกสิ่งทุกอย่างก่อนแล้วช่างชาติก็ <coughs> จะเต็มที่กับงานเนาะอย่างที่บอกเนาะเมื่อกี้ ไม่ใช่ FC หรอก ก็ลูกค้านี่แหละญาติกันนะ ญาติลูกพี่ลูกน้องนะเขามาบอกว่าเขามีการแจกไข่ ช่างชาติก็บอกก็ดีมีโครงการอะไรมาเขาก็มาบอกเขาก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยให้เราอยู่แบบลำพัง เพราะช่างชาติเข้าป่าแล้ว ก็มีอะไรเขาก็มาซ่อมไงนี่ก็เจ้านี้แหละที่มาซ่อมประจำมาตั้งแต่รถไถมอเตอร์ไซค์ ก็ อึ๊บโอ้โหไม่ออกด้วยอ่ะเห็นไหมอ่ะเนี่ยบางทีก็ถ่ายมือเดียวมันก็ไม่สะดวกแต่ช่างชาติก็พยายามทำไง บอกลำบากไหมมันก็ลำบากถ้าเราทำมือเดียวไม่ถือกล้องมันก็เร็วไงแต่ช่างชาติก็บอกอ่ะอยากทำคลิปคืออ่ะลองดูอย่างนี้นะแต่ช่างชาติก็ มาถึง จุดนี้แล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงออกไหม เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่เห็นไง อึ๊บ อึ๊บนะเห็นไหม เวลาถอดนะช่างชาติบอกนะกดแรงๆแล้วขยับนะ เอามือกดนะกดตัวเนี้ยนะกดตัวนี้ให้แรงมากที่สุดแล้วขยับขยับอย่างนี้นะอย่าไปถอดทีเดียวเลยนะถอดทีเดียวรูดเลยนะเราค่อยขยับขยับขยับแต่ถ้าไม่เอาค้อนเคาะตรงเนี้ยป๊อกป๊อกเราขยับเคาะด้วยขยับด้วยนะนี่คือหลักการการถอดน็อตนะ <coughs> เดี๋ยวช่างชาติก็จะไปคุยกับแม่บ้านแม่บ้านไม่สบาย ส่วนช่างชาติแม่บ้านแล้วก็ช่างชาติบอกแล้วไงให้ดูหน้าตาแล้วปกติช่างชาติอายกล้องไม่อยากให้ดูหรอกได้ยินแต่เสียงนะเราก็ได้ยินแต่เสียงไง เดี๋ยวช่างชาติถอยดูว่าทำไมไม่ทำงานระบบเป็นยังไง นะนี่ไงข้างในเขาจะมีลูกเบี้ยวอยู่ในเนี่ยนะช่างชาติถอยให้ดูนะ เนี่ย ปึ๊บ ก็ไม่มีอะไรก็เอาตัวเก่าใส่ก็จบ แต่ทีนี้เรารู้ได้ไงมันเสีย ช่างชาติจะทำให้ดูว่าเสียคือยังไงนะอ่ะเดี๋ยวถอยดูนะถอดมือเดียวก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวถอดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนโอ้นี่ไงหลุดแล้วหลุดแล้วก็ดึงออกมาเลยปาบก็ให้นี่ เนี่ยเคาะเลยนี่เห็นไหม เนี่ยคือลูกเบี้ยวเนี่ย อันนี้ลูกเบี้ยวนะอันนี้ลูกเบี้ยวมันจะมีลูกยางนะมีสปริงนะ อันนี้ช่างชาติผ่าพิสูจน์หมดแล้ว <laughs> จนรู้แล้วมันเสียคือเนี่ยโอลิงเนี่ยคือแหวน โอลิงคือแหวนเนี่ยอันนี้มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมันเห็นไหม มันมีแรงอัดไงตัวนี้คือลูกสูบนะสมมติ คิดเอาเองแล้วกันเพราะว่าช่างชาติคำนวณมาแล้วนี่คือลูกสูบ อันนี้คือเปิดรอบน้ำมันอันนี้ลูกสูบเขาจะวิ่งปึ๊ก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 อย่างเงี้ยเขาวิ่งอยู่ในรูนี่แหละเนี่ยเห็นไหมรูเนี่ยเห็นไหมแล้วมาเนี่ยรูมันจะวิ่งเงี้ยดูงี้แล้วกันนะ ก็จะจึ๊บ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 เนี่ยน้ำมันก็จะออกนี่ออกนี่และเนี่ยมันไม่ดีดแล้วไงเนี่ยเห็นไหม มันหมดแล้วเนี่ยเรียบร้อยเกลี้ยงนับนะ เกลี้ยงตับแล้วก็นะเห็นไหม ก็ไม่สนใจอะไรมันเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่ก็จบเห็นไหม เดี๋ยวช่างชาติจะเปลี่ยนให้ดูนะหลังจากใส่แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวถ่ายดูนะว่าจะออกไหมน้ำมันมาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติทำการใส่ปั๊มไปเนาะเนี่ยใส่ปั๊มก็เสียบนี่นะเสียบนี่นะแล้วก็ใส่น็อตแค่นั้นไม่มีอะไรนะ แต่ตัวนี้มีแน่นอนช่างชาติทำให้ดูเนาะบางคนก็รู้ก็รู้ไปบางคนไม่รู้ก็คือเขายังไม่รู้นะ ทำยังไงอ่ะ มันก็ดูดิอะไรเนี่ยโอ้มีเกลียวด้วยนี่เขารอมาเกลียวนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเกลียวออกไม่หมดเดี๋ยวชาติเอาเกลียวออกก่อนดีกว่านะมาติดตามก็เนี่ยอย่างที่ชาติบอกนะเนี่ยเกลียวตัวเนี้ยเวลาใส่เข้าไปนะ เนี่ย <coughs> จะกดตรงๆอ่ะไม่ได้นะไม่ลงนะเกลียวพังนะชาติบอกนะหมุนนะ เนี่ยเขาจะมีเกลียวอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยขาวๆเนี่ยเขาเป็นเกลียวพลาสติกนะ เฟืองพลาสติกนี่ไง เนี่ย พลาสติกเห็นไหมเนี่ยยางพลาสติกอ่ะเขาเรียกพลาสติกอ่ะนะแล้วก็ตัวนี้เป็นเฟืองเหล็กนะ เนี่ยเราทาจาระบีแล้วก็เวลาใส่เข้าไปอย่างเงี้ยใส่อย่างงี้นะพอใส่อย่างงี้เสร็จปุ๊บหมุนนะ เนี่ยเราหมุนเงี้ยหมุนเข้าไปนะหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย หมุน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 เข้าไปนะอย่าไปกดอย่าไปตีอย่าไปทุบนะแตกนะหมุนหมุนเงี้ยนะเพราะเขาเวลาทำงานเขาหมุนอยู่แล้วหมุนเงี้ย หมุนเนี่ยหมุนเนี่ยเข้าไปแล้วเห็นไหมเนี่ยหมุนก็เข้าแล้วเห็นไหม เนี่ยหมุนเงี้ยเข้าแล้ว พอเข้าแล้วทำไงก็เข้าแล้วไงเข้าแล้วทำไงก็ใส่สเตอร์เลยนะสเตอร์อยู่ไหนเดี๋ยวช่างชาติใส่ก่อนนะสเตอร์ก็คือใส่ลูกปืนนะทาจาบีหน่อยมาทาแค่นี้พอนะแล้วก็ใส่สเตอร์เข้าไปเนี่ย เห็นไหมใส่เข้าไปเงี้ย นะ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันตรงล็อกไหมนะให้ตรงล็อกนะไม่ตรงล็อกไม่ได้แล้วแตกนะ เดี๋ยวชาติดูก่อนตรงล็อกเปล่าวะ เนี่ยตรงนะตรงไหม ไม่ตรงนะไม่ตรงนะ ชาติทำไงให้ตรงอ่ะ ก็ใส่ให้ตรงล็อกกันนะเดี๋ยวบอก FC เราใส่ให้ตรงเนอะถ้าไม่ตรงต้องใส่ให้ตรงเนอะ ถ้าไม่ตรงแก้ไขนะเนี่ยนะ ช่างชาติก็ไม่รู้เลยว่ามันตรงไหมมันก็ตรงนะ อันนี้มันทำไม1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เท่ากันทำไมไม่ลงอ่ะ เนี่ยมันดูว่าทำไมไม่ลงมันต้องลงเขี้ยวมันต้องลงร่องเลยนะ ช่างชาติไม่เห็นมันไม่ลงอ่ะมันไม่ลงอ่ะมันแปลกว่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันช่างชาติก็ทำแก้ไขอย่างที่บอกเนอะเอาให้ลงเนอะมาติดตามอ่ะหลังจากลงแล้วเนาะเนี่ยลงแล้วเนี่ยดูเข้าไปลงนะไม่มีอะไรหรอกก็มันบางทีมันของใหม่นะ แล้วก็ใส่แหวนนะแหวนนี่ห้ามลืมนะเนี่ยใส่เข้าไปเงี้ย ใส่แหวนแล้วก็ใส่คาร์ดนะ เดี๋ยวรีบใส่เดี๋ยวคลิปยาวหมุนออกนะหมุนออกเป็นเข้านะหมุนเข้าคือออกเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวชาติจะมาลองดูว่า มันไหลไหม <laughs> เนี่ยมันจะไหลออกนี่เนอะน้ำมันเครื่องเนอะเมื่อก่อนนี่มันไม่ไหลเนี่ยมันเสียแล้วเนี่ยทิ้งเห็นไหม บอกของเสียก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยต้องมาหาช่างทำเองไม่ได้มาหาช่างเอง ก็ต้องเตรียมกระตังมาเลยว่าช่างเขาเรียกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความสามารถนะช่างเรียกแพงก็ว่าแพงเนอะก็ทำเอง ก็ทำเองได้ก็ทำจะดีว่าอะไรเนี่ย ถ้าจะหมุนออกนะหมุนออกคือเข้านะ เดี๋ยวชาติยิงไงนะหมุนออกนะคือเข้านะเอานะเหมือนเดิม นี่เครื่องใหม่นะไม่ใช่เครื่องนั้นนะขึ้นไปแล้วตัดเปลี่ยนสเตอร์ไปแล้วเนี่ย อันนี้เอาสองทีแล้วกันเครื่องนั้นเอาทีเดียวเดี๋ยวจะว่าเฮ้ย มันซ้ำกันหรือเปล่าเครื่องเดิมกันหรือเปล่าไม่ใช่เครื่องเดิม มาเราติดดูเลยมาติดไหมเนี่ย นะติดเลยออกแม่เดี๋ยวก็รู้ เนี่ยนะ นะออกนะเนี่ยออกนะเนี่ยช่างชาติให้ดูนะออกนะนี่ใส่ปั๊มแล้วเสร็จเลยเห็นไหม ก็ได้ของใหม่ไปแล้วไงเห็นไหมอันนี้ทิ้งนะช่างกิโลขายนะช่างชาติรอช่างกิโลแล้วช่างชาติแยกเสร็จเลยขายนะเดี๋ยวก็ประกอบคืนนะเดี๋ยวมาดูกันใส่โซ่มาติดตามตอนนี้ช่างชาติประกอบโซ่แล้วเนาะเนี่ย ประกอบโซ่ขันน็อตให้แน่นนะ แล้วเวลาเราลองน้ำมันมาดูเห็นไหมเนี่ย ไอ้สีดำๆเนี่ยช่างชาติลองเนาะเวลาน้ำมันไม่ออกจะใช้นะ โซ่กับบานจะเปลืองมากจะไหม้นะไหม้แล้วมันจะร้อนแล้วเครื่องจะใช้งานหนักนะ เนี่ยลองน้ำมันดูเงี้ยดูเงี้ยดูเงี้ยนี่คือการลองแต่ช่างชาติจะปรับจูนเขามีที่ปรับนะ ที่ปรับจูนเดี๋ยวชาติจะลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะปรับจูนให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าต้องรีบพูดรีบคุยรีบสรุปแล้วคลิปจะยาวมันโหลดไม่ได้นะมา เนี่ยไปดูนะ นะ ดูกัน
<laughs>
โอเคยังออกน้อยนะเดี๋ยวช่างชาติจะปรับนะปรับวิธีปรับก็ปรับอย่างนี้นะ วางเลยเดี๋ยวคลิปจะยาวเนี่ยปรับอย่างนี้นะ <coughs> หงายท้องไปดูงี้นะหงายท้องนะเนี่ยเห็นไหม หงายท้องนะช่างชาติบ่อยเลยนะดูให้ดีนะ เพราะว่าต้องรีบทำรีบคุยรีบเดี๋ยวคลิปยาวเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นไขควงแบนเห็นไหม นะถ้าใครดูเข้าไปนะหงายท้องนะทุกคนมีทุกคนแหละนะแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะลองดูนะแล้วเขาทวนมาอย่างไม่รู้แล้วเขาตั้งมาไงเราก็ไม่รู้เราตั้งดูไงทวนเข็มนาฬิกามาป้าบก็ให้ นี่เขาทวนมาแล้วเขาทวนมาแล้วแล้วทำไมมันออกแค่นี้นะเราก็ต้องหมุนกลับข้างนี้ เอาลองดู เอาตามเข็มนาฬิกาก็ได้เผื่อว่าทวนเข็มนาฬิกาไม่ออกอันนี้ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยเขาตั้งมาขนาดนี้ออกนะ เราก็เรามาตั้งเข้าดู เดี๋ยวเรามาดูการตั้งเข้าแล้วมันจะออกแรงไหมนะ มาเดี๋ยวดูกัน ลองดูเลย ออกแรงหรือเปล่านะถ้าไม่แรงเราก็ต้องคิดดูว่าเป็นยังไงนะ เนี่ย นะช่างชาติบอกทวนเข็มนาฬิกานะตามเข็มนาฬิกาไม่ออกเราต้องทวนเข็มนาฬิกาอย่างที่ช่างชาติบอกนะมาเขาตั้งมาทวนเข็มนาฬิกาเราก็ตั้งทวนเข็มนาฬิกานะเนี่ยทวนเข็มก็คือหมุนมาทางนี้นะ หมุนไปเลยปืดก็ให้เนี่ย เนี่ยเอาให้สุดมา เพราะช่างชาติทวนเข็มนาฬิกามันออกนะนี่ไง พอตามเข็มนาฬิกามันไม่ออกเห็นไหมออกนิดเดียวเองอ่ะเรามาลองดูใหม่นะ ลองดูอ่ะเดี๋ยวคลิปยาวช่างชาติตัดต่อแล้ว มาดูกัน โอเค เห็นไหม ทวนเข็มนาฬิกาเห็นไหม ออกเห็นไหม ถ้าเราตัดไม้นั่นน่ะ โซ่ก็จะไม่ร้อน บาร์ก็จะไม่ไหม้นะ ออกเห็นไหมเนี่ย ฉ่ำๆ นะ เราใช้ไปเดี๋ยวเขาก็จะออกนะ ก็ไม่เป็นไร คลิปนี้ช่างชาติเหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่างชาตินะ ก็ช่างชาติผ่าแล้ว เดี๋ยวทำคลิปให้ละเอียด ใครอยากดูอะไรบอกมา แล้วช่างชาติตั้งใจทำคลิป เพราะว่าคลิปก็คือการทำงานอีกอย่างหนึ่งนะ งานก็คืองาน คลิปก็คือคลิป เราก็คือทำงานด้วยได้คลิปด้วยนะ ได้สองเด้งสองต่อนะ บล็อกแหละพูดง่ายๆ มา โอเค ติดตาม ขอบคุณครับพี่น้อง